เรื่องจริงผ่านจอ
เสียงสวดอันน่ากลัวนี้คือเสียงจากพิธีสวดภาณยักษ์ครับ เคยมีคนตั้งข้อสงสัยมากมายหลายอย่างเกี่ยวกับพิธีกรรมลึกลับนี้ ว่าความจริงหรือแก่นแท้ของพิธีนี้คืออะไรกันแน่ ภาพของคนที่แสดงอาการแปลกๆหลังจากได้ยินเสียงสวดนี้ เป็นอาการที่เกิดขึ้นจริง หรือว่าเป็นการเล่นละครตบตากันแน่ คืนนี้เราจะไปร่วมวิเคราะห์เรื่องจริงเรื่องนี้กันครับ
เสียงสวดโหยหวนนี้ คุณผู้ชมฟังแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรครับ แต่บางคนเมื่อตั้งใจฟังเสียงนี้ กลับมีอาการผิดเพี้ยนไปจากปกติอย่างที่เห็นอยู่ ตามความเชื่อคนที่โดนคุณไสยคนที่ถูกผีเข้า คนที่มีของ มักต้องเข้าร่วมพิธีนี้เพื่อปลดสิ่งชั่วร้ายออกจากตัว ระหว่างที่ทุกคนกำลังเพ่งสมาธิไปกับการฟังเสียงสวดในพิธีอย่างใจจดใจจ่อ อยู่ๆเสียงสวดมนต์ที่มีความหมายดุดันในการไล่สิ่งชั่วร้ายก็ถูกกระตุ้นความน่ากลัวจนขวัญกระเจิงไปด้วยเสียงประทัดดังลั่น
ความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นอย่างไรบ้าง
มันคือว่าจิตใจเรานะมันกังวลมันยังไงล่ะประตู มัน มัน มันแปลกๆกันแล้วผมบอกตรงนะเพราะพิธีการสวดครั้งนี้พระจะสวดมันไม่เหมือนสวดธรรมดา
พระสวด
พระก็สวดมันจะโอ้โหมันยังไงผมก็บอกไม่ถูกต้องเข้าพิธีเอง
เสียงดังหรือ
เสียงเสียงดังแล้วเขาจะสวดไม่เหมือนอย่างที่พระสวดทั่วไปพิธีนี้ครับ
กลัวอะไรเงี้ย กลัวก็คือหมายว่าเราไม่เคยทำเข้าไปในวิธีนี้เราก็กลัวจะอะไรแต่อะไรเงี้ย
ถ้าคนไม่ศรัทธาเข้าไปก็เหมือนกับ เข้าไปเฉยๆอย่าอย่าเข้าไปเลยดีกว่าเพราะ ต้องมันเข้าไปในกลุ่มกลุ่มนั้นเนี่ยมันเหมือนกับต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในพิธีกรรมด้วยถึงจะเกิดผล
การสวดภาณยักษ์นั้นมีมาตั้งแต่สมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนมชีพอยู่ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว ในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏนะเมืองราชคฤห์โนนประเทศอินเดีย
พิธีสวดภาณยักษ์เริ่มมีกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยเป็นความเชื่อของชาวพุทธเถรวาททางสายลังกา ในสมัยก่อน จะจัดพิธีกรรมนี้เพื่อขับไล่ยักษ์และภูตผี ที่เข้ามาทำให้เมืองไม่สงบสุข จนมาถึงปัจจุบันมักนิยมสวดกันเป็นงานประจำปีของวัดต่างๆเพื่อให้ผู้คนได้มาสะเดาะเคราะห์กัน แต่เรื่องการสวดภาณยักษ์สมัยนี้ มีเบื้องลึกหลายอย่างที่ไม่ชอบมาพากลนักเพราะพระสงฆ์ที่มาทำพิธีสวดภาณยักษ์นั้นจะเป็นเฉพาะกลุ่ม โดยมีการเดินสายรับจ้างสวดไปตามวัดต่างๆที่ต้องการจัดงาน
คือการสวดภาณยักษ์นี่ก็ทางวัดจะมีทำสร้างอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะขออนุมัติ จากเจ้าคณะจังหวัด คือทำพิธีว่าทางวัดจะสร้าง ศาลาธรรมสังเวชหรือว่าจะสร้างหอระฆัง หรือจะสร้างวิหาร
ครับ
ก็จะจัดทำพิธีสวดภาณยักษ์เพื่อสมทบทุนร่วมสร้างวิหารหรือว่าศาลาธรรมสังเวชอะไรต่ออะไรนะร่วมร่วม
คือมาร่วมการทำบุญ
ร่วมกันทำบุญแล้วเงินส่วนหนึ่งก็จะได้ช่วยบูรณะ
ครับ
วัดให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป
เนื่องจากพิธีกรรมนี้ ไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาทั่วไป ผู้ที่สวดภาณยักษ์ได้นี้ต้องร่ำเรียนมาเป็นพิเศษจึงมีคนสวดได้น้อย รวมถึงการจัดพิธีแต่ละครั้งต้องใช้อุปกรณ์มากโดยเฉพาะมีการเปิดเผยว่า บางที่มีการจัดหน้าม้ามาทำเป็นของขึ้นเพื่อปลุกเร้าให้คนจิตอ่อนที่กำลังขวัญกระเจิงกับเสียงสวดและเสียงประทัดได้แสดงพฤติกรรมประหลาดๆออกมาตามหลักการจิตวิทยาที่เรียกว่าอุปทานหมู่ ในแง่วิทยาศาสตร์เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนัก เพราะปรากฏการณ์เรื่องอุปทานหมู่มักจะเป็นข่าวให้เห็นบ่อยๆแต่สิ่งที่ชาวพุทธที่รู้จริง มองเห็นจากการสวดภาณยักษ์ก็คือ การที่จะทำให้คนหันมาทำนุบำรุงศาสนาอย่างจริงจังนั้นต้องใช้พิธีกรรมเหล่านี้มาเป็นตัวกระตุ้นเสมอ เนื่องจากคนเราเชื่อสิ่งที่มองไม่เห็นมากกว่าการนำหลักธรรมไปใช้จริงครับ
คือพระที่สวดเกี่ยวกับภาณยักษ์เนี่ยเขาจะมีเป็นกลุ่มเฉพาะของเขา
ครับ
เป็นเป็นกลุ่มเฉพาะที่เขาสวดได้
ครับ
แล้วก็เคยทำเคยจัดพิธีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เขาก็จะเรียนมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
แต่ในทางพุทธศาสนาไม่ได้สอน เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไว้
ครับ
คือพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้มนุษย์หรือว่าคนเนี่ย ไปนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นผีสางเทวดาเงี้ย
ครับ
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนยังไงแต่พระพุทธเจ้าสอนให้มนุษย์เนี่ย นับถือคือพึ่งตนเองก่อนเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะไปพึ่งสิ่งเหล่านั้นนะ
บรรยากาศในการสวดภาณยักษ์แต่ละครั้งมักจะมีการแต่งเติมให้พิธีดูมีมนต์ขลังน่ากลัวทำให้ผู้ที่มีจิตอ่อนตกอยู่ในอาการที่ทางวิทยาศาสตร์เรียกกันว่าอุปทานหมู่และเรื่องเหล่านี้ก็มีเสน่ห์ให้เราได้ค้นคว้าและพิสูจน์กันต่อไปครับ